สวัสดีค่ะ สาธิตวิธีการวัดเนื้อสัมผัส โดยวิธี Texture Profile Analysis หรือเรียกย่อๆว่า TPA ในผลิตภัณฑ์ขนมเยลลี่ ด้วยเครื่อง Texture Analyzer ซึ่งการสาธิตนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Food Quality Attributes and Evaluation สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 3 รหัสวิชา 850342 สำหรับหลักการวัด Texture Profile Analysis จะประกอบไปด้วย หัววัดที่เป็นไซลินเดอร์ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตัวอย่างอย่างน้อย 2 เท่า โดยตัวอย่างจะถูกวางที่แท่นวางและจะถูกกดโดยหัววัด กดลงไป 1 ครั้ง แล้วรอให้ตัวอย่างคืนสู่สภาพเดิม จากนั้นกดซ้ำลงไปอีก 1 ครั้ง จึงจะสิ้นสุดการทดลอง ลักษณะกราฟที่ได้ จะเป็นโปรไฟล์ของกราฟ การกดครั้งที่ 1 และการกดครั้งที่ 2 จากนั้นจะนำไปคำนวณค่าเนื้อสัมผัสต่างๆ ดังต่อไปนี้ ค่าความแข็ง ค่าความกรอบ ค่าการยึดเกาะติดของตัวอย่าง ค่าความยืดหยุ่นของตัวอย่าง ค่าพลังงานการเคี้ยว ค่าการยึดเกาะกันของตัวอย่าง ค่าการฟื้นคืนตัว เป็นต้น โดยในการสาธิตนี้เราจะใช้ตัวอย่างทดลองเป็นขนมเยลลี่ ซึ่งมีความยืดหยุ่น ประกอบหัววัดเข้ากับ load cell ขนาดของหัววัดจะต้องใหญ่กว่าตัวอย่างเสมอ เพื่อจะสามารถทำการกดทั้งชิ้นตัวอย่างลงไปได้ทำการ calibrate เครื่องโดยวางตุ้มน้ำหนักขนาด 1 กิโลกรัมลงบนแพลตฟอร์ม กดสั่งให้เครื่องทำการ calibrate เมื่อการ calibrate เสร็จสมบูรณ์จะแสดงสถานะเสร็จสิ้นสมบูรณ์สามารถนำตุ้มน้ำหนักลงจากแพลตฟอร์มได้ การควบคุมการทำงานของเครื่อง การวัดโดยวิธี Texture Profile Analysis จะมีวิธีการควบคุมการทำงานของเครื่องจำเพาะ คือจะต้องทำการสั่งให้เครื่องทำการกด 2 ครั้งใน 1 ตัวอย่าง เราจะควบคุมความเร็วในการกดที่ 5 มิลลิเมตรต่อวินาที และกดลงไปบนชิ้นตัวอย่างที่ระยะ 75% ของความสูงของชิ้นตัวอย่าง กำหนดเวลาในการทิ้งให้ตัวอย่างคืนตัวเป็นเวลา 3 วินาที ซึ่งก่อนทำการวัดเราจะต้องทำการ calibrate ความสูงของโพรบ โดยการกำหนดระยะความสูง ให้สามารถวางตัวอย่างได้ และสั่ง calibrate ความสูง โพรบจะค่อยๆเคลื่อนที่ลงมากดพื้นจากนั้นจะเคลื่อนที่กลับขึ้นไป เป็นระยะที่เรากำหนด ซึ่งจะต้อง มีระยะเพียงพอที่จะสามารถวางตัวอย่างได้ เราจะยึดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอ้างอิง สำหรับในการวัดตัวอย่างทุกๆตัวอย่าง เริ่มทำการวัดตัวอย่าง วางตัวอย่างที่จุดกึ่งกลาง สั่งให้เครื่องเริ่มวัดตัวอย่าง เครื่องจะค่อยๆเคลื่อนที่ลงมากดตัวอย่างด้วยความเร็วที่กำหนด จะกดลงไปเป็นระยะ 75% ของความสูง และกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สิ้นสุดการวัดตัวอย่างหนึ่งซ้ำ ลักษณะโปรไฟล์ของกราฟจะมี peak 2 peak เกิดขึ้นในกราฟเดียวกัน ซึ่งเราสามารถคำนวณค่าต่างๆได้ ดังตารางนี้ ค่า hardness adhesiveness springiness cohesiveness gumminess chewiness resilience ทำการทดลองอย่างนี้อย่างน้อย 10 ซ้ำ เมื่อทำการทดลองครบทั้ง 10 ซ้ำ จะได้ผลการทดลอง ดังตารางผลดังต่อไปนี้ เครื่องจะคำนวณค่า hardness หน่วยเป็นกรัม ค่า adhesiveness หน่วยเป็นกรัม วินาที ค่า springiness ไม่มีหน่วย ค่า cohesiveness ไม่มีหน่วย ค่า gumminess ไม่มีหน่วย ค่า chewiness ไม่มีหน่วย และค่า resilience ไม่มีหน่วย เช่นเดียวกัน เมื่อทำการวัดครบทั้ง 10 ซ้ำ จะได้ข้อมูลแสดงดังตารางต่อไปนี้ ค่า hardness ตัวอย่างเยลลี่มีค่าความแข็งหรือ hardness 2834 กรัม ค่า adhesiveness หรือค่าการยึดติดตัวอย่างขึ้นมากับหัววัด มีค่า 36 กรัมวินาที ค่า springiness หรือความยืดหยุ่น มีค่า 0.9 ไม่มีหน่วย ค่าที่เข้าใกล้ 1 มากที่สุด แสดงถึงความสามารถในการยืดหยุ่นของตัวอย่างได้มาก ซึ่ง 0.9 ถือว่ามีความยืดหยุ่นสูง ค่า cohesiveness แสดงถึงความสามารถของโมเลกุลในการยึดเกาะกันภายในของตัวอย่าง ค่า cohesiveness แสดงถึง แรงยึดเกาะกันภายในของตัวอย่าง มีค่า 0.8 ไม่มีหน่วย ค่านี้ยิ่งเข้าใกล้ 1 แสดงว่าตัวอย่างมีความสามารถในการยึดเกาะกันภายในสูง ค่า gumminess เป็นงานที่ใช้ในการเคี้ยวตัวอย่างที่มีลักษณะ semi-solid ให้พร้อมกลืน มีค่า 16,967 ไม่มีหน่วย ค่า Chewiness เป็นค่างานที่ใช้ในการเคี้ยวตัวอย่างที่มีลักษณะเป็น solid ให้อยู่ในสภาวะพร้อมกลืน มีค่า 15,453 ไม่มีหน่วย ค่า Resilience หรือความสามารถในการฟื้นคืนตัว มีค่า 0.48 ไม่มีหน่วย